รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
แต่ทำไมอะไรที่มันเกี่ยวกับความรัก ชอบทำให้เราหนักอกและหนักใจ สงสัยว่าต้องทำความรู้จักสักหน่อยความรัก คงทำใจลำบากหากไม่ยอมเปิดหัวใจให้รู้ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร
ร่วมชูรักชูรสโดย สิงห์ คอร์ปอเรชั่น
สวัสดีครับคุณผู้ชมทางบ้านครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ชูรักชูรสค่ะ
เชื่อว่าหลายคู่เนี่ยเวลามีความรักต้องการความรักที่มันดุเด็ดเผ็ดมัน
อืม
แซ่บๆแต่ถ้าเกิดมันไม่แซ่บขึ้นมาเนี่ยจะสามารถปรุงแต่งรสชาติยังไง ให้ถูกปากได้ล่ะครับ
ถ้าชอบเผ็ดเนี่ยก็ต้องใส่พริกค่ะ แต่ถ้าชีวิตรักไม่คลิก ก็ต้องโทรเข้ามาปรึกษาได้ทุกช่องทางนะคะ กับปัญหารักในชูรักชูรสกันเลย แล้ววันนี้ค่ะเรามีจิตแพทย์อารมณ์ดี มาช่วยเคลียร์ปัญหารักร้อนๆฮอตๆกันด้วยนะคะ กับนายแพทย์สุกมลวิภาวีพลกุลค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาร่วมเพศเนี่ยถ้าเกิดท่วงท่าเนี่ยมันไปเสียดสีที่ผนังด้านหลังของช่องคลอด ก็ไม่สัมผัสออกไม่สัมผัส clitoris ใช่ครับผนังด้านหน้าของช่องคลอดก็คือ G-spot แล้วก็บริเวณ clitoris ก็อาจจะต้องปรับเปลี่ยนเรื่องของท่วงท่าลีลารักนะครับอาจจะต้องเปลี่ยนเป็นท่าอื่นๆที่มีการเสียดสีที่ผนังด้านหน้าโดยตรง
ท่าไหนบ้างคะ
สเปคสาว ในอุดมคติของบลูเป็นยังไงครับ
น่ารักครับ ขาวหมวย ตัวเล็กๆครับ
นิสัยดีครับ ไม่จุกจิก
นิสัยชอบดี
ชอบไม่จู้จี้จุกจิก
เชื่อว่าธรรมชาติดีที่สุดครับ
ๆธรรมชาติ
สวยจากภายใน
อ่าสวยจากภายในด้วย